สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในวิธีการทำน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มปลาหมึกย่างค่ะ ก็คือสูตรที่เราเคยได้ทำไปนะคะ สูตรนั้นก็คือเป็นสูตรแบบว่าทำแล้วก็ขายให้ลูกค้าไปเลยนะคะ ตอนนี้สูตรนี้ก็คือเป็นสูตรที่เอาใจลูกค้าค่ะ ปรับรสชาติตามที่ลูกค้าแต่ละคนชอบนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามีซีฟู้ดรสแซ่บนะคะ แซ่บจัดจ้านเลยหนึ่งอย่าง และส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีเป็นน้ำเชื่อมด้วยค่ะ สำหรับคนที่ชอบรับประทานหวานๆนะคะ บางคนชอบหวานมากๆเลย แล้วก็บางคนเนี่ยไม่ชอบหวานเลยนะคะ วันนี้สูตรนี้นะคะ ปรับมาแล้วค่ะ ก็เอาใจทั้งคนที่ทานหวานแล้วก็ไม่ทานหวานค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ เราก็จะใส่เป็นน้ำเปล่าหนึ่งถ้วยตวงกับอีกครึ่งถ้วยตวงค่ะ ใส่ลงไปในภาชนะ จากนั้นก็ติดแก๊สค่ะ ต่อไปก็ใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ ใส่แค่นิดเดียวเท่านั้น แล้วก็ใส่เกลือลงไป จากนั้นนะคะเราก็ติดแก๊สค่ะ แล้วก็ตั้งไฟไปเรื่อยๆใช้เป็นไฟกลางนะคะ ให้น้ำนะคะเดือด พอน้ำเดือดเนี่ยเราก็สังเกตคนไปเรื่อยๆนะคะ จนเกลือแล้วก็น้ำตาลละลายค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าใครบอกว่าไม่ชอบน้ำตาลไม่ใส่นะคะ ไม่ใส่ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะโดเดแล้วมันจะไม่มีความกลมกล่อมค่ะ ก็ให้ใส่ลงไปนิดนึง ส่วนปริมาณและสัดส่วนเราจะทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ วัตถุดิบต่อไปก็คือพริกขี้หนูสวนค่ะ ต่อไปก็คือกระเทียมใช้เป็นกระเทียมจีนหรือว่ากระเทียมไทยก็ได้ค่ะ แล้วก็เป็นผักชี ผักชีก็ใช้ทั้งรากแล้วก็ใช้ทั้งต้นเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวมาซอยผักชีกัน เวลานำมาปั่นนะคะ จะได้ปั่นได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ซอยผักชีนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งใบผักชีไว้เพื่อโรยในตอนท้ายค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปั่นกันเลยค่ะ ใส่กระเทียมลงไป กระเทียมนะคะ เราก็จะแบ่งครึ่ง เราจะปั่นสองครั้งค่ะ เพราะว่าถ้าปั่นครั้งเดียวเนี่ย กำลังของเครื่องปั่นไม่พอนะคะ ก็คือจะแบ่งอย่างละครึ่งอย่างละครึ่งค่ะ ใส่น้ำปรุงค่ะ ที่เราได้ตั้งแก๊สไว้เมื่อกี้นะคะ จะมีเกลือ มีน้ำตาลทราย แล้วก็มีน้ำเปล่า จากนั้นก็ใส่น้ำมะนาวคั้นสดลงไปค่ะ เราก็ทำการปั่นกันเลยค่ะ แต่ถ้าเครื่องปั่นของเพื่อนๆนะคะ สามารถที่จะปั่นรวมกันได้เลยนะคะ ในครั้งเดียวก็สามารถปั่นได้เลยค่ะ แต่แอดมินส่วนตัวแล้วนะคะ กลัวเครื่องปั่นจะพังและปั่นไม่ได้นะคะ ก็เลยแยกปั่นเป็นสองครั้งค่ะ ตรงนี้เน้นย้ำเลยนะคะ เพื่อความอร่อยนะคะ น้ำมะนาวจะต้องเป็นน้ำมะนาวคั้นสดค่ะ ส่วนกระเทียมใช้เป็นกระเทียมไทยก็ได้ กระเทียมจีนก็ได้ค่ะ เมื่อเราปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ สีสันจะสวยมากๆ จะเป็นสีเขียวที่สวยเลยนะคะ เคล็ดลับก็คือถ้าเกิดว่าใช้เกลือแทนน้ำปลานะคะ น้ำปลาจะทำให้น้ำจิ้มซีฟู้ดดำค่ะ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นเกลือนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดสีจะสวยเขียวแบบนี้เลยค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนของการทำน้ำเชื่อมค่ะ เราก็จะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่ลงไป จากนั้นก็เติมน้ำลงไป ส่วนสัดส่วนและวิธีการทำน้ำเชื่อมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลงไว้ที่ใต้คอมเมนต์เหมือนกันเพื่อนๆเข้าไปดูกันได้นะคะ ส่วนไฟที่ใช้ค่ะ เราจะใช้เป็นไฟกลางนะคะ เราก็เคี่ยวน้ำเชื่อมไปเรื่อยนะคะ จนกว่าน้ำตาลจะละลายค่ะ แล้วก็เช็คความข้นความเหนียวของน้ำเชื่อมด้วยนะคะ ตรงนี้ก็แล้วแต่เราค่ะ ว่าเราจะเอาข้นที่เท่าไหนค่ะ ข้นมากข้นน้อยได้หมดนะ ส่วนแอดมินจะเอาความข้นที่ประมาณเท่านี้ค่ะ ได้แล้วเสร็จแล้วก็ปิดแก๊สค่ะ มาดูในส่วนของปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกจะใช้เป็นส่วนไหนอะไรยังไงก็ได้ก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเพื่อนๆทำขาย วันนี้แอดมินทำให้ดูเฉยๆนะคะ ไม่ได้ทำขาย เพราะว่าทำกินเองนะคะ ก็จะเป็นแบบเสียบไม้แบบนี้เลย ส่วนไฟแบบเตานะคะ วันนี้ไม่สะดวกก็เลยใช้เป็นหม้ออบลมร้อน ทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็ตรงนี้นะคะเราก็เสียบไม้ แล้วก็ปิดฝาหม้ออบลมร้อนนะคะ แล้วก็ตั้งไฟ ไฟนะคะ เวลาไม่ต้องไปตั้งนะคะ อยากรู้ว่าสุกหรือไม่สุกก็ยกขึ้นมาดูค่ะ ส่วนที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะคะ ปลาหมึกก็สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีการต่อไปกันค่ะ ก็นำปลาหมึกที่สุกแล้วมาเรียงเลยนะคะ น้ำจิ้มที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็เทใส่โหลนะคะ สำหรับคนที่ทำขายเทใส่โหลแบบนี้เลย แล้วก็โรยผักชีเพื่อความหอมและความสวยงามนะคะ สักเล็กน้อย แล้วก็คนสักเล็กน้อยค่ะ นี่ก็คือสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ด สูตรน้ำจิ้มปลาหมึกย่างนะคะ หรือว่าจะเป็นลูกชิ้นย่างก็ได้นะคะ ถ้าจะทำขายทำได้หมดค่ะ ถ้าเวลาเราจะขายให้ลูกค้านะคะ เราก็นำปลาหมึกหรือว่าลูกชิ้นค่ะ จิ้มลงไปที่น้ำจิ้มเลยนะคะ น้ำจิ้มวันนี้คือน้ำจิ้มสูตรรสแซ่บๆเลยนะคะ ก็คือจะหวานน้อยมากสำหรับคนที่ไม่ชอบหวานเลย ก็ทำอย่างนี้จิ้มอย่างนี้แล้วก็ใส่ถุงให้ลูกค้าเลยค่ะ แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบความจัดจ้านนะคะ ไม่ชอบความที่แบบไม่ค่อยหวานนะคะ ชอบหวานๆเลย ก็จะมีอีกสูตรหนึ่งที่จะต้องเพิ่มน้ำเชื่อมค่ะ ให้กับลูกค้า เวลาที่จะให้ลูกค้านะคะ ขายเนี่ยใส่ถุงเราก็จะใส่เป็นน้ำเชื่อมลงไปเพิ่มค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าชอบหวานมาก เราก็ต้องถามลูกค้านะคะว่าชอบหวานมากหรือว่าหวานน้อย ถ้าชอบหวานมากๆก็ใส่น้ำเชื่อมลงไปอีกเยอะๆเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าหวานนิดนึงผสมนิดหน่อยเราก็เทใส่ลงไปนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำให้ดูกันนะคะ อันนี้เราทำเองนะคะ ไม่ได้ทำขาย ก็ตักน้ำจิ้มที่มีความแซ่บนะคะ ไม่ค่อยหวานใส่ลงในถ้วย แล้วก็ใส่เป็นน้ำเชื่อมลงไป คนคลุกเคล้านะคะ ให้เข้ากันค่ะ ถ้าชอบหวานมากๆก็ใส่ลงไปอีกค่ะ แล้วก็นำปลาหมึกมา แล้วก็โรยน้ำจิ้มนะคะ ที่ผสมน้ำเชื่อมลงไปค่ะ นี่แหละค่ะก็คือสูตรที่เอาใจลูกค้านะคะ หวานมากหวานน้อยหรือว่าไม่ชอบหวานเลย แล้วก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดปลาหมึกย่าง สูตรเอาใจลูกค้าค่ะ เวลาเราขายนะคะ เราจะต้องมีผักให้ลูกค้าด้วย ไม่ว่าจะเป็นแตงกวา หรือไม่ก็เป็นต้นผักชี หรือไม่ก็กะหล่ำปีค่ะ ก็ต้องแถมให้ลูกค้าด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนค่ะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ วันนี้แอดมินจะต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ